คนที่ไม่พูดมากแต่ทุกการกระทำกลับน่าเชื่อถือ บางคนไม่อวดความคิดแต่กลับมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง และนั่นคือเสน่ห์ของความเงียบที่ใครหลายคนมองข้าม เพราะคนที่เงียบไม่ได้ว่างเปล่า แต่เขาเก็บพลังไว้ในจังหวะที่คนอื่นไม่ทันสังเกต คนเงียบไม่ใช่คนที่ขาดเสียง แต่คือคนที่เลือกจะเงียบเมื่อจำเป็น และลงมือทำโดยไม่ต้องประกาศ จิตวิทยาเผยว่า คนเงียบที่รู้ว่าอะไรควรพูดอะไรควรเก็บไว้ จะดึงดูดใจและได้รับความเคารพมากกว่าคนที่พูดตลอดเวลา นี่คือ 5 สิ่งที่ควรทำเงียบๆ สิ่งที่ไม่ต้องพูด แต่ส่งผลลึกและเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างเงียบงัน 1. พัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆ ไม่ต้องบอกใครว่าเรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ต้องโพสต์ทุกก้าวความสำเร็จ แต่ให้ผลลัพธ์มันพูดแทน คนที่พัฒนาตัวเองเงียบๆ มักจะเซอร์ไพรส์โลกด้วยความสามารถในวันที่ไม่มีใครคาดคิด ทำไมการพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆ ถึงน่าดึงดูดในเชิงจิตวิทยา ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์มักถูกดึงดูดด้วยสิ่งที่ไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด เพราะสมองของเราให้ความสนใจกับความคลุมเครือ และความลึกลับมากกว่าสิ่งที่ชัดเจนเกินไป และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม คนที่พัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆจึงดูมีเสน่ห์ เพราะเขาไม่ได้ขายภาพลักษณ์ แต่ค่อยๆ สร้างแก่นแท้ที่มั่นคงขึ้นจากภายใน จุดเด่นของคนที่พัฒนาตัวเองเงียบๆ เริ่มที่ รู้จักแยกแยะเสียงภายนอกและเสียงภายใน พวกเขาไม่ปล่อยให้เสียงของโลก คำวิจารณ์ ความคาดหวัง มากลบเสียงของหัวใจ เลือกเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง แม้ไม่ตรงกับคนส่วนใหญ่ และนั่นทำให้พวกเขามีทิศทางชัดเจน แม้ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self determination พลังภายในที่ขับเคลื่อนจากแรงจูงใจส่วนตัว ต่อมาพัฒนาในแบบที่ไม่ต้องการคำชม พวกเขาไม่ต้องการไลค์หรือการยอมรับชั่วคราว การเงียบทำให้เขาทำเพื่อคุณค่ามากกว่าคำยกยอ และนั่นคือเส้นทางสู่ความยั่งยืนที่ไม่สั่นไหว เมื่อไม่มีใครสังเกตเห็น ต่อมาใช้ความเงียบเป็นสนามฝึกวินัย ในขณะที่หลายคนเสียเวลากับการเปรียบเทียบบนโซเชียล คนเงียบใช้เวลาเหล่านั้นในการฝึกวินัยเล็กๆ เช่น ตื่นเช้าอ่านหนังสือวันละ10หน้า ฝึกภาษาวันละ30 นาที เขียนเป้าหมายส่วนตัวทุกเช้า สิ่งเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็น แต่สร้างพลังภายในแบบไม่ต้องพูด ต่อมา เข้าใจว่าภาพลักษณ์กับตัวตนจริงคือคนละเรื่อง ในยุคที่ภาพลักษณ์สำคัญ คนเงียบรู้ว่าการโชว์ไม่ได้หมายความว่าตัวจริงจะมั่นคง เขาจึงเลือกสร้างตัวตนที่แน่นภายใน ก่อนจะปล่อยให้โลกเห็นทีละนิด แบบไม่เร่ง ไม่อวด พฤติกรรมของคนที่กำลังพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ ไม่โพสต์ทุกสิ่งที่ทำ แต่มีลิสต์เป้าหมายที่ชัดเจนบนโต๊ะทำงาน ไม่เล่าเรื่องอนาคตให้ทุกคนฟัง แต่กำลังวางแผนกับตัวเองอย่างละเอียด ใช้ความเงียบเป็นที่พักใจ ไม่ใช่ที่หลบหนี ฟังคนอื่นมากกว่าพูด ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เลือกแล้วว่าจะไม่พูด แนวคิดทางจิตวิทยาที่รองรับพลังเงียบ Growth mindset เงียบๆ คนพวกนี้มี growth mindset ที่ไม่ได้ประกาศตัว แต่ฝังแน่นอยู่ในวิถีชีวิต เขาไม่กลัวการผิดพลาด ไม่กลัวการลองใหม่ แต่เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อย่างไม่เร่งรีบ Minimalism ทางพฤติกรรม เขาเลือกทำสิ่งที่จำเป็น เลือกเข้าสังคมเท่าที่จำเป็น ไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เปลืองพลังโดยไม่จำเป็น นี่คือพลังของความน้อยแต่มั่นคง ซึ่งน่าดึงดูดโดยธรรมชาติ คำพูดเงียบๆแต่ทรงพลังที่คนพัฒนาตัวเองบอกตัวเองในใจ ไม่ต้องบอกใคร เดี๋ยวผลลัพธ์จะเป็นคนพูดเอง ฉะนั้นพลังเงียบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ อาจไม่ได้หวือหวาในสายตาคนอื่น แต่มันกำลังสร้างรากลึกให้กับความมั่นคงในระยะยาว และนั่นคือเหตุผลที่คนเงียบๆคนหนึ่ง สามารถเปลี่ยนอนาคตของตัวเองได้ โดยไม่ต้องบอกใครล่วงหน้าด้วยซ้ำไป ต่อมา 2 วางแผนชีวิตเงียบๆ ความคิดที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องตะโกน บางครั้งเราวางแผนเงียบๆเพื่อป้องกันพลังงานลบหรือคำประมาทจากคนอื่น เพราะแผนที่ยังไม่แข็งแรง ไม่ควรเปิดให้ใครมาทำให้สั่นคลอน แนวทางวางแผนชีวิตเงียบๆที่คนฉลาดใช้กัน เก็บเป้าหมายไว้กับตัวเองก่อน การบอกเป้าหมายกับคนอื่นมากเกินไป อาจทำให้สมองเข้าใจว่าเราทำสำเร็จแล้ว บางครั้งแค่พูดก็รู้สึกดี จนไม่เหลือแรงจะลงมือทำ คนที่เงียบๆจะใช้หลัก let your success make the noise ต่อมาใช้ความเงียบเป็นสนามฝึกวินัย ไม่ต้องโพสต์ว่าเริ่มอ่านหนังสือ ไม่ต้องโชว์ว่าออกกำลังกาย แค่ทำต่อเนื่องไม่ขาดแล้วปล่อยให้ผลลัพธ์พูดแทน พฤติกรรมเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็น คือรากฐานของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ต่อมาวางแผนเงียบแต่คิดละเอียด คนเงียบไม่ใช่คนขาดเป้าหมาย ตรงกันข้าม พวกเขามักคิดลึก วางแผนเป็นขั้นตอน วางแผนเงียบๆทำให้คิดรอบด้าน โดยไม่ต้องรับแรงกดดันจากคนอื่น ต่อมาไม่ให้คนอื่นควบคุมเส้นทางชีวิต เมื่อเราเงียบ เราจะได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น ไม่ต้องคอยตอบคำถามของคนอื่น ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครพอใจ นี่คืออิสรภาพที่คนวางแผนเงียบๆเข้าใจดี ต่อมาเติบโตโดยไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องรู้ว่าใครไปถึงไหนแล้ว ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร แค่รู้ว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้า แม้จะช้ากว่าคนอื่นก็ไม่เป็นไร เพราะแผนชีวิตที่มั่นคงไม่ได้วัดที่เร็วแต่วัดที่ถึง สงบแต่แน่น สร้างเสน่ห์แบบไม่ต้องอวด คนที่วางแผนเงียบๆมีเสน่ห์บางอย่าง พวกเขาดูนิ่งแต่มั่นใจ ดูเฉยแต่จริงจัง และเสน่ห์แบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะ คนก็รู้สึกได้ สิ่งที่ควรทำเงียบๆ ถ้าอยากให้ชีวิตมั่นคงและน่าดึงดูด วางแผนเป้าหมายระยะยาว เก็บเงินและลงทุน พัฒนาทักษะเฉพาะตัว เรียนรู้นอกกระแส ไม่จำเป็นต้องทันเทรนด์ ตัดคนที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต รักษาสุขภาพเงียบๆ แต่สม่ำเสมอ ฉะนั้น วางแผนชีวิตเงียบๆ ไม่ใช่ความขี้อาย แต่มันคือความแน่น ไม่ต้องตะโกนบอกใครว่ากำลังเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อถึงเวลาทั้งความสำเร็จบุคลิกและพลังของคุณจะพูดแทนทุกอย่าง ต่อมา 3 เรียนรู้จากความผิดพลาดเงียบๆ ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจว่าทำไมถึงพลาด ไม่ต้องปกป้องตัวเองด้วยคำแก้ตัว แต่เงียบแล้วเรียนรู้ ลุกขึ้นอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม คนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดเงียบๆ คือคนที่เติบโตเร็วและมั่นคงที่สุด ความเงียบคือสนามฝึกของคนที่กล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง ในจิตวิทยา การเรียนรู้จากความผิดพลาดที่แท้จริงมักเกิดในพื้นที่ส่วนตัว คือพื้นที่ที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องปกป้องภาพลักษณ์ เพราะความเจ็บ ความพลาด และการยอมรับจะเกิดขึ้นได้ลึกที่สุดในความเงียบ ทำไมการเรียนรู้เงียบๆจึงมีพลังน่าดึงดูด เพราะมันแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะ เพราะมันเป็นการพัฒนาที่ไม่ได้เกิดจากแรงกดดันภายนอก แต่เกิดจากแรงผลักดันภายในอย่างแท้จริง พฤติกรรมของคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดเงียบๆ ไม่รีบอธิบายตัวเอง เวลาพลาดพวกเขาไม่รีบแก้ตัว เพราะรู้ว่าการอธิบายไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้น แต่การลงมือแก้ไขต่างหากที่มีความหมาย ต่อมาพิจารณาแบบลึกไม่โฟกัสที่อารมณ์ คนส่วนใหญ่เมื่อผิดพลาดมักเต็มไปด้วยอารมณ์ แต่คนเงียบจะถอยออกมาดูอย่างเป็นกลาง ถามตัวเองว่าพลาดตรงไหน คิดพลาดหรือทำพลาด ต่อมาไม่เอาความผิดพลาดไปโชว์เพื่อเรียกความเห็นใจ การโพสต์ความล้มเหลวอาจได้ความเห็นใจ แต่บางคนเลือกจะเก็บไว้แก้ เพราะรู้ว่าความเข้าใจจากตัวเองสำคัญกว่าคำปลอบใจจากใคร ต่อมาไม่หยุดเพราะเคยพลาด คนที่เงียบไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่เขาแค่เลือกจะเติบโตโดยไม่ต้องเสียงดัง และเมื่อเขากลับมาอีกครั้ง โลกจะจำเขาได้ไม่ใช่จากคำพูด แต่จากพลังบางอย่างที่แสดงออกโดยไม่ต้องพูด ต่อมา 4. ช่วยเหลือคนอื่นเงียบๆ การช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องได้รับคำชม บางคนให้มากโดยไม่เคยพูดถึงเลย เพราะคุณค่าที่แท้จริงไม่ต้องการแสงไฟมาเปิดเผย ความดีเงียบๆ คือเสน่ห์ที่ลึกและน่าจดจำมากที่สุด เพราะการให้ไม่จำเป็นต้องมีคนเห็นเสมอไป ในจิตวิทยาการให้ที่ไม่ได้แสวงหาการยอมรับ เรียกว่า altruism in silence คือการให้ที่ออกมาจากใจจริงโดยไม่หวังคำชม และคนที่ทำสิ่งนี้อย่างเงียบๆ มักจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แบบลึกซึ้ง เพราะเขาไม่ได้อยากให้ใครเห็น แต่เขาแค่รู้ว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง ทำไมการช่วยเหลือแบบเงียบๆจึงน่าดึงดูด เพราะมันแสดงถึงความมั่นคงทางอารมณ์ คนที่ไม่ต้องการเครดิต คือคนที่ไม่ต้องใช้คำชมมาสร้างคุณค่า เขามีความมั่นใจพอในความตั้งใจของตัวเอง เพราะมันทำให้การให้บริสุทธิ์ เมื่อไม่มีคนเห็น การให้จะเกิดจากจิตใจจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อให้คนพูดถึง แต่เพื่อช่วยใครบางคนโดยไม่ต้องรู้ว่าเป็นใคร เพราะความดีเงียบๆสะท้อนคุณภาพของจิตใจ มันไม่ใช่การโชว์แต่มันคือธรรมชาติของคนที่มีวุฒิภาวะทางจิตใจ พฤติกรรมของคนที่ช่วยเหลือคนอื่นเงียบๆ ช่วยโดยไม่ต้องประกาศ โอนเงินช่วยเหลือแบบไม่เปิดชื่อ เขียนข้อความดีๆ ส่งให้กับคนที่กำลังหมดกำลังใจ ทำงานเบื้องหลังที่ไม่ต้องได้รับเครดิต ให้โอกาสโดยไม่เอาเครดิต แนะนำงานให้กับคนที่ตกงาน ดันคนดีให้ไปอยู่ในที่ที่เขาสมควรได้อยู่ โดยไม่ต้องบอกว่าฉันเป็นคนช่วยเขานะ ให้อภัยเงียบๆ โดยไม่ต้องทวงบุญ การให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเราในใจ โดยไม่ต้องบอกเขา คือการช่วยปลดปล่อยตัวเอง และอีกฝ่าย แม้เขาจะไม่รู้ตัวก็ตาม สิ่งที่ทำเงียบๆแต่อยู่ในใจคนไปนาน คนอาจจะลืมว่าคุณพูดอะไร แต่เขาจะไม่ลืมความรู้สึกตอนคุณช่วยเขาในวันที่ไม่มีใคร ฉะนั้นการช่วยเหลือเงียบๆ คือศิลปะของคนจิตใจดีที่ไม่ต้องการแสดง มันเป็นพลังที่ซึมลึกและแฝงอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ และนั่นแหละคือเหตุผลที่คนแบบนี้ มักมีแรงดึงดูดแบบที่สัมผัสได้ แต่พูดไม่ออก เพราะเขาจริงใจโดยไม่ต้องเรียกร้อง 5. ตัดสินใจสำคัญเงียบๆ เวลาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ ๆ อย่าให้เสียงรอบข้างมารบกวน ตัดสินใจเงียบๆ จากใจที่แน่นติ่ง เพราะชีวิตเราไม่ต้องให้ใครอนุมัติ การตัดสินใจที่มั่นคงมักเกิดในความเงียบไม่ใช่ความวุ่นวาย การตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตไม่จำเป็นต้องเสียงดัง เพราะบางครั้งคนที่เงียบที่สุด คือคนที่กำลังเปลี่ยนทิศทางตัวเองอย่างจริงจัง พลังของการตัดสินใจในความเงียบ คนส่วนใหญ่มักมองหาคำแนะนำก่อนตัดสินใจ แต่มีกลุ่มคนที่ต่างออกไป พวกเขาฟังคำเห็นทุกด้าน แต่กลับตัดสินใจสุดท้ายคนเดียว และเงียบๆ ไม่เพราะกลัว ไม่เพราะเย่อหยิ่ง แต่เพราะเข้าใจดีว่า การตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตคือเรื่องส่วนตัวที่ต้องใช้ความนิ่งไม่ใช่เสียง ทำไมการตัดสินใจเงียบๆจึงน่าดึงดูด เพราะมันแสดงถึงความมั่นใจโดยไม่ต้องขออนุญาต คนที่กล้าตัดสินใจ
5 ทริคแนวจิตวิทยาที่คนเงียบมักใช้โดยไม่รู้ตัว 1. ใช้ความเงียบสร้างอำนาจ เวลาอยู่ในการสนทนา อย่ารีบตอบทันที ให้หยุดคิดสัก 2-3 วินาที ช่วงเงียบสั้นๆ แบบนี้จะทำให้คุณดูสุขุมและน่าฟังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด 2. ฟังลึกกว่าคำพูด อย่าฟังแค่คำพูดของคนอื่น แต่ฟังความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ข้างใน คนเงียบที่ฟังแบบมีใจ จะเข้าใจคนอื่นได้ดีกว่าคนที่พูดเก่ง 3. เก็บความสำเร็จไว้ให้ผลลัพธ์พูดแทน แทนที่จะรีบบอกว่าเรากำลังทำอะไร ลองทำให้เสร็จ แล้วปล่อยให้คนอื่นสังเกตเห็นเอง ความสำเร็จเงียบๆนั้นดังกว่าเสียงพูดเสมอ 4. แสดงความมั่นใจแบบนิ่งๆ calm confidence ไม่ต้องรีบอธิบาย ไม่ต้องรีบอวดความรู้ แต่ใช้สายตานิ่งๆ น้ำเสียงราบเรียบและท่าทางสงบ นั่นคือเสน่ห์ของคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่า โดยไม่ต้องอธิบาย 5. ปฏิเสธอย่างสุภาพแต่เด็ดขาด คนเงียบที่รู้จักพูดคำว่าไม่แบบนุ่มนวลแต่ชัดเจน จะยิ่งน่าเคารพ เพราะคนแบบนี้มีขอบเขต มีจุดยืน และไม่ถูกกลืนโดยเสียงของคนอื่น